อาจารย์เคยบวชมาก่อนใช่ไหมฮะ
สวดมาสามพรรษา
อาจารย์รู้รู้หลักพระธรรมวินัยอาจารย์รู้หมดใช่ไหมฮะ
รู้หมดอ่ะ
แล้วคิดยังไงฮะที่ฆราวาสมามาสอนธรรมะให้ญาติโยมแล้วมาสอนยันยันพระเลยอาจารย์อาจารย์คิดยังไงฮะอาจารย์
เพราะอุตริ
อืม
อืมอุตริกันเองว่าตัวเองน่ะรู้ดี
อ่า
แล้วก็ยกย่องตัวเองว่าตื่นธรรมแต่ความจริงไม่ตื่นธรรมหรอก
ครับ
อืมเขาเนี่ยยังยังไม่ตื่นจากธรรมเลยตัวตัวเขาอ่ะ อืม บางอย่างเขาก็ลบหลู่ว่าพุทธศาสนาลบหลู่คำสั่งสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
อย่างอย่างยกตัวอย่างว่าบางคนไปนอนใต้ต้นโพอ่ะ
อ่า
เออ ถ้าถ้านอนใต้ต้นโพแล้วถ้าตรัสรู้ได้รู้สิ่งทุกอย่างรู้วันเกิดรู้วันตายได้
ครับ
ทุกคนอินเดียทั้งประเทศก็ตรัสรู้ได้หมดแล้ว
โอ้โห
ไปพูดจาอย่างนี้มันก็เป็นลบหลู่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันไม่ถูก
ครับอาจารย์
เออมันมันผิดอยู่แล้ว
นะฮะ
เออ ไม่จะเป็น ไปสอนคนอื่นน่ะ
อ่า
ความจริงแล้วเขาต้องสอนตัวเขาก่อนให้ให้ให้ตื่นจากธรรมะก่อน
อืม อืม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 
เพราะตอนนี้เขายังไม่ตื่นจากธรรมะเลย
ครับอาจารย์
เออเขาก็พูดส่งเดชเข้าไปอย่างนั้นนะ
ครับเขาบอกว่าอะไรนะเด็กที่ตายแล้วทำแท้งไม่มีวิญญงวิญญาณไม่มีการเกิดมงเกิดใหม่เหรออาจารย์
ไม่จริงเลยอ่ะ
อ่า
เออ เด็กที่ทำแท้งถ้าถ้าพ่อแม่ตั้งใจทำยิ่งบาปหนัก
อืม
เพราะเป็นเด็กที่บริสุทธิ์
ครับ
เออเขาไม่ทำผิดอะไรเลยไปฆ่าเขา
ครับอาจารย์
เออ ยิ่งยิ่งบาปหนักเพราะเพราะกรรมเนี่ยมันมันเป็นกรรมร้อยลัด
อืม
ถ้าชาตินี้ถ้าเรายังใช้กรรมไม่หมดก็ต้องไปใช้ต่อเขาชาติหน้า
ครับ อาจารย์ถ้าเป็นคำสอนพระพุทธเจ้ามันจะไม่ออกแนวนี้นะอาจารย์นะ
ใช่
อาจารย์นะประเด็นที่สำคัญมากเลยครับบอกว่าไอ้วัตถุมงคลทั้งหลายเนี่ยหาว่างมงายไม่มีพุทธคุณอาจารย์คิดว่ายังไงอาจารย์ อ่ะครับอาจารย์
คนที่เขาพูดเขารู้ไม่จริง
ครับ
ถ้าไม่มีพุทธคุณจริงคนเขาไม่นับถือก็ทั้งทั้งประเทศทั้งโลก
ใช่ครับอาจารย์
แม้แต่ต่างชาตินิโกผิวดำเขาก็ยังมานับถือเขาก็ยังมาเช่าบูชากัน
อื ม อืม
อ่าอย่างต่างประเทศฝรั่งก็ดีทางแอฟริกาเนี่ยเขาก็ยังมา
ใช่
เอออย่างประเทศอะไรที่แอฟริกาเขาก็มาบวชเป็นพระ
ครับอาจารย์
จน จนแต่พระธรรมวินัยแตกฉานเขาก็กลับไปอยู่บ้านเขา
ครับ
พระราชินีกษัตริย์บ้านเขาก็ทานที่ดินให้สร้างวัดขึ้นมา
อื
ท่านก็สร้างโบสถ์สร้างศาลาขึ้นมาผู้คน
ม อืม
ก็นับถือศาสนาพุทธ
อ่าฮะ
และ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่บริสุทธิ์เป็นศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
แม้แต่องค์การสหประชาชาติก็ยกย่องว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ดีที่สุดในโลก
ครับผม
ตอนนี้ประเทศรัสเซียฝรั่งเศส
ครับ
อิตาลี
ครับ
อังกฤษเขากำลังจะศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ
โอ้โห
ตามคำสอนพระเจ้าที่ท่านตรัสเอาไว้เมื่อเมื่อกึ่งศตวรรษไปแล้วเนี่ยศาสนาพุทธเนี่ยจะไปจะไปเจริญรุ่งเรืองที่ทางภาคตะวันตก
ครับ
ตอนนี้ก็มีอยู่ที่ประเทศไทยพม่า
ครับผม
ที่ยังยึดมั่นในศาสนาพุทธอยู่
ครับสาธุครับอาจารย์